หอมหอมเอ
อะไรหอมๆเอ้ยไฟบอก
เอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับกรกังฟูนะฮะอีกเช่นเคย นะครับผมตอนนี้วันนี้เปิดคลิปมาก็เห็นรถ ค่อนข้างจะติด ตอนนี้เรากำลัง
จะลง
กำลังกำลังตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้า ลงใต้นะครับผมนั่นก็คือกำลังวิ่งไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ต่อไปที่จังหวัดกระบี่ นะครับผมตอนนี้หิวข้าวแล้วนะวันนี้เราก็ทำข้าวมากินเองในรถ เดินทาง
นั่ง
เดินทางไกลนะขี้เกียจแวะข้างทาง ก็เลย
ประหยัดก็บอกเขาไป
ประหยัดด้วย ทำกินเองด้วยไม่อยากไปอยู่ในกลุ่มคนที่มันเยอะๆด้วยนะก็เลยทำ คั่วกลิ้งคือจริงๆแล้วอ่ะมันมันไม่ได้อยากทำมากินหรอกแต่ของเราเหลือจากขาย <laughs> เราไม่มีเวลาขาย <laughs> เพราะว่าเราปิดร้าน
ทำไมแต่ก่อนเอาข้าวมาน้อยจัง
เก็บไว้เยอะนะ
สองอันเอง
ไม่ใช่
อ้าววันนี้มาแค่สองอัน
อ้าวงามไส้ ข้าวอ่ะเวฟไปทั้งหมดอ่ะ
จะอยู่ในเว็บเหรอจะบอก
เออบอกให้ยายเอาออกด้วยทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ตายตายตายคนเห็นแต่ข้างนอกก็เอาแต่ข้างนอกมา
เหรอตอนนี้รถติดเยอะมากเลยอันนี้เราก็จะมากินข้าวในรถนะฮะ เพราะว่ารถมันติดเยอะมาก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 
สบาย
แสดงว่ากับข้าวอะไรก็ยังไม่หมดหมดหรือยัง
กับข้าวหมดแล้วเอาออกมาหมดแล้ว
อ๋อแต่ว่าข้าวไม่เอาออกมา
ใช่ใช่เวฟข้าวไว้แล้วกับข้าวเอาใส่มาหมดเลยเยอะด้วย
สบาย
เยอะอะไรคั่วกลิ้งสองอัน
เป็นฉั
เอาจริงดิ
เออนี่
น
ผัดเผ็ดอะ
ผัดเผ็ดอันเดียว
ทำโห
ว้าย ทำไมรถติดจังเลยเนี่ย
เป็นฉัน
ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะอันนี้ขวดอะไรลุกดิกลุกดิกบังกล้อง
ขวดน้ำหอม
ปล่อยเล่นที่นอน
เนี่ยรถติดมากเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
ทำไม
ตอนนี้เราก็จะกินข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
อ่ะผมเชื่อหรือเปล่า
ระวังไผ่ หันมาโดนนะ
พายอย่าหันมา
โอ้รถเยอะจริงๆเพื่อนๆดู เยอะมากติด ติดทำไม ทำไมต้องติด หิวข้าวหิวจริง
อืม
นอนไปในรถ โอเค
สบายสบาย
สบายสบาย
สบาย
จริงๆถ้าเลยไปใต้หน่อยแล้วเนี่ยเราก็จะเจอลูกสตอ อืม
ไม่ต้องบอกว่าอร่อยตัวเองเป็นคนทำเอง
อร่อย
ชมตัวเองก็เป็น
โอเค เนี่ย
มีมีนี่ด้วยนะ
อืม
ปลา
อันนี้ปลา
ปลาฟรีส
ใส่กินไหม
ไม่อะมันเค็มนะ
นู่นปลานะ
ทำข้าวกินในรถประหยัด
อยากกินอ่ะอยากกินปลา
อืม
ปลาฟรีสหนูอยากกินปลาฟรีส
บด ดี แล้วแม่ทำให้เหรอ
แป๊บนึง
เดี๋ยวอุ้งเยอะอุ้ง อืม
อร่อยไหม
ได้บรรยากาศไปอีกแบบ
อร่อยไหมพ่อ
อร่อย
อร่อยก็เงียบเงียบ พ่อเงียบ
เยี่ยม
เงียบโอเค เงียบกับหอม
อืม
หอมดีก็เงียบ
เอาความง
ไม่หก ข้างล่างมี
อ๋อมีกล่องรอง
โอ้ยเขาจะตามมาแล้วเนี่ย
อะไรลูก
ฮะ แล้วเขาจะตามมาแล้ว
พี่พาย
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเดินทางเนาะ
อ่า
เราก็จะทำพวกไก่ทอด
อ่า
<laughs> แย่งข้าวเยอะ เราก็จะทำไก่ทอดนะอ้วนนะตอนนั้นเนาะ
ใช่อ่ะ
ทำไก่ทอดแล้วก็ใส่ไป
ใส่กระปุก
ใส่กระปุกนะพอวิ่งไปได้ครึ่งทางเนี่ยโอ้โหมันอร่อยมากเพราะว่าไก่ทอดมันชื้น
หอมไง
อ่ะแม่ตักป้อนดีกว่า
สักครู่เจ็บมือ เพราะว่าพายใช้ช้อนไม่ได้มันเผ็ด
ค่ะ แล้วก็กินข้าวในรถอร่อยอร่อย
อร่อยยิ่งกว่าไปกินในร้าน
ใช่อร่อยจริงๆนั่งกินข้าวในรถเหมือนไปกินข้าวในทุ่งนาน่ะ
feel เหมือน feel เหมือนซื้อมาม่ามากินบนรถอ่ะ
อืมอารมณ์นั้นเลย อืม ขาดอะไรวะขาดผัก
ไม่มีผัก
ตอนนี้นะโหรถเยอะมากเลยอะ เส้นพระรามสอง ตอนนี้ผมอยู่ตรง ทางด่วนปากทางด่วนเนี่ยเส้นวง ขึ้นวนที่จะไปมุ่งหน้าสู่มหาชัย โหรถมันติดเยอะจริง มันน่าจะทำทางหรือเปล่าตอนแรกว่าจะวิ่งเส้นนครปฐมแล้วแต่ว่ามัน
ขับเลย
ขับเลย <laughs> เนี่ยโผล่มือเด็ดผักข้างทางกินได้เลยเนี่ย
ผักกินได้เหรอ
หืมกินกินไปเยอะ อืม
แต่ตาย
อืมอร่อยเนาะ อร่อยจริง
เสียดายเอาข้าวมาแค่สองถุงไม่รู้ไม่งั้นมันจะอิ่มมันเนี่ยมันก็ได้แค่มือเดียว
แวะ ฮะ แวะซื้อข้าวเซเว่นนะ อืม
ผมมาซื้อไม่ได้บอกฉันก็รู้ว่ามันมีแค่นั้นไม่ได้บอกว่าอยู่ในไมโครเวฟ
ลืม อร่อยนะ
อืม
เนี่ยมันจะอ้วนตอนนี้แหละ <laughs> หุงข้าวไว้ตั้งเยอะแยะ ทำกับข้าวขายไงแล้วทีนี้ ปิดปาก Shut up your mouth อืม ปลาสลิดทอด ได้ feel มากเลยรถก็ติด
อะไร
อืม
อิ่มแล้ว
นะ มีคำเดียวเอ็ม
อยากกินน้ำอยากกินน้ำ
กระเพาะมดเหรอลูก
น้ำเปล่า ดูขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
อ้าว <laughs> มัวแต่กินปลาเค็มรถก็ไปโน่นแล้ว
เอาอีกหน่อยไหมลูกข้าว
อืมอร่อย
เอาไหม
ไม่เอาแล้ว เอาปลาอย่างเดียว
เอาปลาเดียวแม่แม่ให้แม่หยิบให้ให้แม่หยิบให้
เดี๋ยวแม่ทำให้
แม่พ่อหน่อย
เดี๋ยวมันติดก้าง
มันมีก้างลูก
โอเค
มันมีกระดูก
ทำไมพ่อกินกระดูกอ่ะ
พ่อไม่ได้กินกระดูก
พ่อไม่ได้กิน พ่อกินเนื้อพ่อไม่กิน
เมื่อกี้เมื่อกี้พ่อเห็นตอนเมื่อกี้พ่อถืออยู่ก็มีกระดูกอ่ะ
สงสัยต้องเอาข้าวใส่อีกหน่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
กินข้าวหน่อย
สบายสบาย
แต่นี้เราจะตั้งชื่อคลิปว่ากินข้าวในรถ
สบาย
<laughs> ตรงตัว
ลงไปเลยนะ ไม่ต้องตัด
อืม คลิปนี้ไม่ตัดแม่บอกไม่ต้องตัดลงตรงๆไป
มันไม่มีอะไรมีแค่นี้
<laughs> มีแค่กินข้าว
เอาวะ
อืม
กินข้าวในรถ
เหมือนปิกนิกอะ สักครู่นะเดี๋ยวเอาน้ำใส่แก้วก่อน
อืมติดจริงๆนะเนี่ย
กินก่อน
เอาให้เพื่อนๆดูหน่อย
กินได้ล่ะ
อืมดู
ไม่เอา
มันไม่ยอมขยับเลยอ่ะ อืม
โอ้โหโหโห
มันขยับทีละหน่อยทีละคืบกินข้าวดีกว่า ข้าวหมดแล้วเหรอเนี่ย
ยังเลยถุงนึง
เอาทั้งถุงใส่มาเลย
โอ้โหโห
อืม กระดิ่งแมวเลย
อันนี้กลับยังไม่หมดเลยถุงนึงเหลือตั้งเยอะเนี่ยกลับอ่ะ
อืม
ข้าวหมดแล้ว
อืมอร่อย มันไม่ได้อร่อยกับข้าวมันอร่อย feel มากกว่า <laughs> feel นั่งกินในรถ
แย่งกันกินด้วยแหละ
มีใครเคยกินข้าวในรถไหม
โหเขาคงทำกันกันบ่อยเลยผมว่า ไม่ใช่เฉพาะเราหรอก
กินข้าวไปขับรถไป
แต่คงไม่กินข้าวไปขับรถไปเขาคงจอดกิน
อืม
กินแต่นั่งกินในรถแต่จอดกิน
อ้าวมีน้ำใจกันหน่อยเพื่อนๆ
อ่ะ
อืม อืม
ผมชอบกินผัดเผ็ดเพราะว่าฝนชอบกินตรงตรงที่มันเจออะไรนะขาอ่ะ
อืมนี่ขาแล้วอร่อย
อ่ะ
คือตอนนี้รถมันมา มันเหมือนเทน้ำอ่ะมารวมกันอ่ะ แต่ว่าคู่ขนานเนี่ยควรจะ ควรจะขับแบบมีมารยาทกันหน่อยเพราะว่า อันนี้ก็เป็นทางตรง ถ้ามีน้ำใจกันมันก็ไม่มีอุบัติเหตุ เรามีน้ำใจแน่นอนเพราะว่าเราให้อยู่ตอนนี้เปิดไฟผ่ามาไปเรื่อย
อืมอร่อยพ่อ ทำไมพ่อ
อร่อยค่ะลูก อืมขอทางแล้วไม่มีคนให้ด้วย มีคนให้ไหม คงไม่ให้มั้ง ถ้าให้นี่จะน่ารักมากเลยคุณพี่ครับ คุณพี่ให้ผมไหมครับให้เว้ยโอ้ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ คุณพี่ให้แล้วอย่ามาดิ <laughs> กลัว
โอ้คำคำ
ลุ้นอ่ะ ไอ้นี่ก็เข้าปากไอ้นั่นก็จ่อตูด ปลาปลา อืม
ไม่รู้หรอกเขาเนี่ย เนี่ยลุงพางเนี่ย
อืม
พ่อลุงพางใช่ไหม ต้องไปชอบก่อนใช่ไหมพ่อ ฮะ
ผิดใจเขาเอาไปขาย รถพังใช่ไหม ลูกบอก กลับหมดแล้วใส่กลับเพิ่มนะ
เอาเลยแม่ไม่เอาละ พ่อพอละ
เอารถไปขายให้มันแม่
อืม
เอารถไปขายให้ให้ให้ผู้ใหญ่มา พ่อพ่ออยากซื้อรถใช่ไหมพ่ออย่างเงี้ยใช่ไหม ก็บอกอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่
จ้ะ
เนี่ยก็ไปขายเลย อันไหนก็ไปขายเลย
เมื่อวานผมกินปลาของเธอที่เธอไม่ได้ทอดอ่ะ
อืม
ที่เธอนึ่งอ่ะ โอ้โห
เหนียวไหม
โคตรเหนียว
ไปไหน ฮะไปไหน
ไม่ไป
ตอนนี้ใกล้จะหลุดแล้วนะฮะ
เอาไปบ้านใครนะ ไปบ้านเราผมใช่ไหมคะ
อาหาร
ไปบ้านเราสาว
อืมมันเยอะมาก แล้วก็วิ่งกันน่ากลัว
ต้องเลือกแต่เนื้อให้ไผ่อ่ะไผ่เคี้ยวหนังไม่ออก
อืม อืมทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย เขาทำทางหรือเปล่าหรืออะไร ลุงนี้วิ่งไปทางนครปฐมดีกว่า พอนั่งในรถอร่อยเฉยใช่ไหมปลา
อะไร
ปลา
ไม่เค็ม กลางดี
ทอดปลาทอดปลาสลิดมากินด้วย เดี๋ยวเราจะแวะซื้อข้าวเปล่าด้วยกับข้าวเราเหลือเยอะไม่ต้องกลัวยังมีเนื้อจระเข้ผัดเผ็ดอีก <laughs> คั่วคั่วเผ็ด
ของเขา เอาไปเขา
<laughs> ไม่ถึงป๋าละ ผัดเนื้อจระเข้ไปฝากป๋าเขากลัวจะไม่ถึงป๋าซะแล้ว
เอาอีกไหม เนื้อ
อืมไม่ไม่
ใครอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวข้าวหกลูก
วางไว้ลูกเผ็ด เอาอีกไหมคะป่า
ไอ้
กินแต่ปลาเหรอ
มันไม่ต้องใส่ปลา
อืม
ปลามันเค็มไง
นะ
<laughs>
แล้วไม่เอาฮะ อ่ะพูดตรงเนื้อ
เบอิ่มมาแม่
เอาอีกปะล่ะ
ไอ เอาน้ำด้วยน้ำพ่อน้ำน้ำน้ำ
อืม
น้ำขอดูอ๋อเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวกิน
ถือไว้
โอ้ย
อันน่ะพ่อส่งให้กินละ
โอ้น้อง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 
เฮ้ยรถติดอะไรวะเนี่ย พระรามสองมุ่งหน้า มหาชัยเนาะ รถติดเยอะมากอะ
อือ อร่อย
โอ้เยอะจริงๆโอเค
เงียบเงียบ เงียบแม่เงียบเงียบเงียบ
โอเคไหม
โอเค
โอเคอ่ะอร่อยไหม
เยี่ยม
อร่อยมากๆเนาะ
เยี่ยมแม่
เยี่ยมไหมอืม
เยี่ยม
เยี่ยมอย่างนี้บีบเอาไปเยี่ยม
อืม อืม
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
โอเคนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะเอาเป็นว่าเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะอย่าลืมนะครับ subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ไม่ได้ตัดต่อเพราะว่าใช้โทรศัพท์ล้วนๆเลยนะครับผมเสร็จตรงนี้เดี๋ยวลงเลยแล้วกันนะ
บ๊ายบาย
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับคลิปนี้สวัสดีครับไปกันก่อนครับบ๊ายบายครับ
น้องหนูด้วยหนูด้วย
อย่าลืม
อย่าลืม กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
คุณปูน
บุบุญ
<laughs>